ก็เด็กมันจะมีตั้งแต่เด็กเตรียมอนุบาลจนถึง จริงเตรียมอนุบาลเขาจะอยู่ในห้องส่วนตัวเขาแต่ถึงปหนึ่งถึงมสามเงี้ย
อืม
คือคือทางบริษัทจะจะเอาลงกี่ตัวแค่นั้นเอง จะได้หา
แต่แต่มันไม่ใช่เครื่องแบบนี้นะครับมันเป็นเครื่องแบบของเด็กเลยอ่ะ
อ๋อครับ
เหมือนแบบมีแบบสไลเดอร์มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับอย่างนั้นนะครับ คือทางบริษัทจะต้องการลงกี่ตัวต้องใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่
ครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมถามรายละเอียดมาให้นะครับ
ใช่ของบริษัทนี้เดียวกันป่ะเนี่ยกับเครื่องตัวนี้
ใช่ใช่ครับ นี่แหละครับ
ที่คนที่มาทำอะไร
ที่ที่มาช่วย
ช่องอะไรนะเค ช่องอะไร
ไอกาอิ
อ่าอาเกอิ
ใช่ครับ
ช่องเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ วันนั้นที่น้องมาช่วยเทปูนอยู่
ใช่ใช่ ถ้าช่องเดียวกันนะน่าจะเป็นบริษัทเดียวกัน ตอนนี้ผมก็เหลือแค่ อ่าเอาเหล็ก สารผูกแล้วก็ถมขึ้นมาประมาณนี้
อ๋อ
ถมให้มันยึดแข็งเลย อันนี้ก็แข็งเลยแต่แข็งอีก คือให้มันมั่นคงถ้าผู้ใหญ่ขึ้นก็ไม่มีการหักล้มอะไรประมาณ
แล้วก็ให้พื้นมันเรียบ
ใช่ จะทำเป็น เอาไว้เจ้าลดน้ำหนักโอ้ ตั้งเป้าไว้เลยเอาเจ้ากิโลต่อมือ
คือออกกำลังกายครับทุกคนครับ พัฒนาแต่เช้าเลย
อันนี้เป็นพันโล
บรรยากาศที่บ้านลุงพลครับวันนี้
ข้าวเช้าจะทานมาบ่ายสองครับ ข้าวเที่ยง ก็ ตีหนึ่งครับ
ระวังเหยียบนะ
นี่ตอนนี้มันขึ้นได้แต่มันไม่แข็งแรงใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหน
มันโยกเยกไหมคะ
ไม่โยกครับ
ๆไม่โยกหรอก
โยกนะไม่โยกเพราะว่าผมลงปูนตั้งกระสอบนึง
ใช่ เดี๋ยวลุงพลเขาบอกเขาจะเท
ปูนตั้งสองกระสอบ
เทพื้นให้เรียบใช่
อืมทำให้มันเรียบๆแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะทำให้สูงขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ตัวสูงไหมล่ะมันก็ต้องต่างระดับ ใช่ไหม
ครับผม
ใช่
ตัวนี้ต้องทำต่างระดับตัวนี้โอเคระดับนี้ตัวนี้มันอยู่สูงก็ต้องทำระดับขึ้นมา เพื่อที่คนจะมาหมุนตัวนี้ได้
ครับ
ถ้าคนตัวเตี้ยจะได้เล่นกันคู่กันได้ หมุนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันออกช่วงช่วงไหล่
ใช่ค่ะ ไหลค่ะ
อ๋อผมนึกว่าไว้
นี่คือฝืดเนาะ
ที่เป็นฟืดๆครับลุงพลครับ
ตัวนี้ฝืดตัวนั้นโล่ง
น่าจะ
ตัวนี้น่าจะเบียดตัวนี้ข้างบน
น้ำเขาสนิม
เอาขันน็อกอะ เอาขันตัวนี้น่าจะแน่นไป
อ๋อ ขันแน่นนะครับเนาะ
อืมต้องคลายหกเหลี่ยมแบบนี้
ถ้าจะระบีสักหน่อย
ต้องคลายหกเหลี่ยมแล้วก็ ใช้น้ำมันเครื่องหยอด ใช้น้ำมันหยอด โอเค มีตัวนี้ถู
วันนี้ถ้ายูทูบเบอร์ผู้สาวมาสามคนผมจะจับ
อาจจะ ใช้น้ำหยอดเนี่ยมันถูนี่
ให้ยืนเรียงเลยว่า คนไหนสวยสุด
หน่อยนึงต้องทำให้หลวมๆตัวนี้มันแน่นนะ
อืม ตอนนี้หลวมแล้วเนาะ
ยูทูบเบอร์ใน
เออตัวนี้ก็แน่น
กลุ่ม กลุ่มคนรักลุงพลนี่
ต้องทำให้เป็นอิสระกว่านี้หน่อยนึง
ครับ
ยูทูบเบอร์ที่สวยอยู่ประมาณสามหรือสี่รายเดี๋ยวจะเอามาเรียงหน้ากระดานถ่าย
อันนี้ก็ถ้าหลุดถ้าหลุดก็หลุดทั้งกระดานเนี่ย หลุมแล้วก็สอบนะผมทำมันนั้นน่ะ
ครับ
ผสมแล้วก็เทลงเนี่ย
ลึกไปประมาณกี่เมตรครับ ถึงเมตรไหม
ตัวนี้เหรอ
ครับ
น่าจะประมาณ
ทดสอบเครื่องออกกำลังกายครับ
ยี่สิบยี่สิบเซน ที่ขุดทำเนี่ยยี่สิบเซนลึกอะนะ
ยี่สิบเซนยี่สิบเซน โอ้เกือบฟุตหนึ่ง
มันก็ทั้งโลกเนี่ยทั้งดุ้นเลยเนี่ยถ้ามันจะลงถ้ามันลง แต่เพื่อความแข็งแรงเนี่ย
ต้องเทพื้นใหม่เนาะ
ใช่ต้องเทให้มันเรียบแล้วก็
เทพื้นใหม่
ทำให้มันหน้าเข้ามาเล่นออกกำลังกาย
เทพื้นใหม่เทพื้นใหม่
โอ้ครับผมมองหาอยู่
เทพื้นใหม่อีกหน่อยเนาะ
ผมว่าจะเอาแล้วเนี่ย